ในการใช้ Zoom นะครับถ้าหากเราเนี่ยต้องการที่จะเป็นผู้จัดประชุม แล้วก็สามารถวางแผนการประชุมล่วงหน้าได้เนี่ยเราก็จะต้องใช้โดยการมีการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาสมัครในเว็บเลยนะครับ ก็คือ zoom dot U S นะครับ จากนั้นเลือกที่ sign up นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะถามอาอายุของเราผ่านการให้กรอกเดือนเกิดนะครับ แล้วก็ปีเกิดแล้วก็วันเกิดนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม continue นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้กรอกอีเมลของเราที่ต้องการจะใช้ในการสมัครลงไปนะครับ ก็กดที่ปุ่ม sign up นะครับ หรืออาจจะเลือกสมัครด้วย Google ก็ได้นะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยก็คือมันก็จะลิงก์กับบัญชี Google หรือจะลิงก์กับบัญชี Facebook ก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับ เอส เอส โอ ตรงนี้ก็จะเป็นการสมัครด้วยบัญชีอีเมลของสถาบันนะครับ ส่งอีเมลไปยัง Inbox ของเมลที่เราได้สมัครไว้นะครับ ก็จะต้องไปเปิดบัญชีโดยการคลิกที่ลิงก์ในอีเมลของเราอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็คลิกที่ปุ่ม Sign in ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เรากำหนด password ที่เราต้องการนะครับ เราก็กรอก password กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็กรอก password นะครับ จากนั้นก็กดที่ Sign in นะครับ หากต้องการให้ Google Chrome เนี่ยจำ password ของเราก็กดที่ Save ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นการแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆจาก Zoom นะครับ ก็สามารถปิดไปได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าการจัดการการประชุมนะครับ แล้วก็บันทึกการประชุมต่างๆที่กำลังจะมาถึง แล้วก็บันทึกการประชุมที่ผ่านไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแท็บห้องประชุมส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะมีเทมเพลตของห้องประชุมนะครับ ถ้าคลิกที่วิดีโอตรงนี้ตรง Get Training เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับสำหรับเมนูส่วนตัวนะครับ ตรงซ้ายมือก็จะมีเมนู Profile Meeting Webinar Recording แล้วก็ Setting นะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญที่เราต้องมาตั้งค่านะครับ ก็คือตรง Profile ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อนามสกุล เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็ตรง Setting ตรงนี้นะครับ สำคัญมากที่สุดสำหรับอาจารย์ผู้สอนก็คือเราอาจจะต้องการแบ่งกลุ่มย่อยนะครับในการประชุมนะครับ หรือที่ใน Zoom เนี่ยเขาจะเรียกว่า breakout room นะครับ ก็ให้มาตั้งค่าใน in meeting นะครับ in meeting setting basic ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าในส่วนของแชทได้นะครับ การแชทส่วนตัวว่าจะอนุญาตไหมนะครับ ส่วนการตั้ง breakout room นะครับ จะอยู่ใน in meeting advanced นะครับ เราก็ต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ต้องมาเปิดตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็กด save นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถสร้าง breakout room หรือห้องประชุมกลุ่มย่อยในการประชุมของเราได้นะครับสำหรับการจัดห้องประชุมไว้ล่วงหน้านะครับ เราก็จะต้องมาใช้งานในส่วนของ Schedule a Meeting ตรงนี้นะครับ ในช่อง Topic ตรงนี้นะครับ ก็คือหัวข้อที่จะประชุมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำอธิบายนะครับ เว้นตรงนี้หมายถึงว่าเราจะจัดการประชุมวันไหนนะครับ สมมุติว่าจะจัดในตรงนี้นะครับจะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็เป็นวันแล้วก็ค่อยเป็นปีนะครับ อันนี้ก็คือเดือนเมษายนวันที่วันที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ time zone นะครับ เขายังไม่แก้ให้เรานะครับ เราจะต้องมาแก้ time zone ตรงนี้ก่อนนะครับ ของเราเนี่ยจะเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราตั้งเวลาเนี่ยมันจะไม่ตรงกับเพื่อนๆนะครับ จะไม่ตรงกับนักศึกษา ต้องเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นกรุงเทพมหานครนะครับ แบงคอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกวันได้นะครับ เลือกเวลาได้ เช่นบ่ายโมงครึ่งนะครับ ของวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ขอโทษที อ่า แล้วก็เป็น พี เอ็ม นะครับ ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาก็ สมมติว่าเอาแค่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Meeting ไอ ดี นะครับ ถ้าถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่งานส่วนตัวไม่ใช่คุยกับครอบครัวเนี่ย แนะนำว่าให้เลือกเป็น generate auto นะครับ แล้วก็ตรง meeting password เนี่ย ก็ ให้เขา generate เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตรงวิดีโอนะครับก็คือ เป็นการตั้งค่าล่วงหน้าว่าเวลาที่เข้าไปในห้องเนี่ยเราจะเปิดวิดีโอของตัวเราก็คือของ host เลยไหมนะครับ แล้วก็จะบังคับให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยเปิดวิดีโอหรือเปล่านะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เข้าประชุม ก็ควรจะเห็นหน้าทุกคนนะครับ ก็ ตั้งค่าให้เปิดวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน audio นะครับ พวกเราไม่ค่อยได้ใช้ ตัวโทรศัพท์เนี่ยในการ โทรเข้าอยู่แล้วนะครับ คือ Zoom เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันในการใช้เสียงเนี่ยผ่านทาง อินเทอร์เน็ตกับผ่านทางการโทรศัพท์นะครับ เราเราก็เอาแค่คอมพิวเตอร์ audio แล้วกัน คงไม่มีใครโทรทางไกลข้ามไปอเมริกาแล้วก็ส่งสัญญาณกลับมานะครับ ก็ให้เลือกแค่คอมพิวเตอร์ audio พอนะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำให้เปิดช่องที่หนึ่งนะครับ เอาไว้ก็คือ enable join before host นะครับ ก็คือใครพร้อมเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็เปิด waiting room ไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ mute participant upon entry นะครับ ก็คือเป็นการบังคับปิดไมโครโฟนไว้ หลังจากที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยเข้ามานะครับ อาจจะเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าหากคนมีจำนวนเยอะๆนะครับ แต่ถ้าหากเป็นการประชุมที่มีคนไม่เยอะก็ ปล่อยตรงนี้ว่างไว้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ breakout room pre-assign เนี่ยหมายถึงว่าเราสามารถ จัดกลุ่มย่อยไว้ล่วงหน้าได้นะครับ ถ้าหากเรามีอีเมลของผู้เข้าร่วมครบทุกคนนะครับจริงๆการไปจัด ในในระหว่างนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ ตรงนี้ส่วนมากผมก็จะปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วตรงนี้นะครับ record the meeting automatically on the local computer ถ้าหากเราเลือกเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้เนี่ยก็หมายถึงว่า ถ้าหากเราเริ่มการประชุมปุ๊บนะครับ ก็ คอมพิวเตอร์เขาก็จะบันทึก การประชุมเนี่ยในรูปแบบของ เอ็ม พี โฟร์ ไว้ในเครื่องของเราโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ ถ้าเราต้องการบันทึกเราก็กดตรงนี้ไว้เลยนะครับ เพื่อกันลืม จากนั้นนะครับเราตั้งค่าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็กด save นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าหากเราต้องการแก้ไขนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ที่ edit this meeting นะครับ เราสามารถเลือกกด save ตรงนี้ไว้เป็น template ได้นะครับ ก็คือต่อไปเนี่ย ถ้าหากเราเลือก template นี้เราก็แค่มาแก้ไขเวลากับวันที่นะครับ การเซตค่าต่างๆ ก็จะเหมือนเดิม นะครับ อนอกจากนั้นนะครับเราสามารถเชื่อมต่อการประชุมนี้นะครับ เข้ากับปฏิทินที่เราใช้งานบ่อยๆได้ อย่างเช่น Google Calendar นะครับ พอคลิกมาปุ๊บเขาก็จะถามว่าคุณจะเชื่อมโยงไปกับบัญชีไหนนะครับ ที่ที่ล็อกอินไว้ใน Google Chrome นี้ก็เลือกบัญชีไปนะครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ อนุญาตอีกนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเรากดบันทึกเนี่ย การประชุมนี้เนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้าไปใน Google Calendar ของเรานะครับ แล้วเราสามารถเพิ่มผู้เข้าร่วมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ หรือจะพิมพ์ไปแล้วก็กด Enter ไปด้วยก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดบันทึกนะครับ ตอนนี้ ประชุมของเราก็อยู่ในปฏิทินแล้วนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปดูเราก็จะเห็น ลิงก์การเข้าประชุมนะครับ รวมถึง Meeting ไอ ดี แล้วก็ Password นะครับ โดยเขาจะมีการแจ้งเตือนก่อนประชุมเนี่ยสามสิบนาทีนะครับ ทีนี้การที่เราจะเชิญคนอื่นเข้าร่วมประชุมวันนี้นะครับ ถ้าหากเราไม่ไป add ใน Google Calendar ตรงนั้นนะครับ เราก็ทำได้โดยการ Copy Invitation ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy Meeting Invitation นะครับ ตรงนี้ข้อความตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คำเชิญนะครับ Topic วันเวลา แล้วก็ลิงก์ในการเข้าห้องประชุม Meeting ไอ ดี แล้วก็ Password ของห้องประชุมเนี่ย ก็จะอยู่ในคลิปบอร์ดเราแล้วนะครับ เราก็ เอาข้อความตรงนี้นะครับ ไป วางไว้ในโซเชียลมีเดียได้นะครับ อย่างเช่นส่งเข้าไลน์กลุ่มของคนที่เราจะเชิญเข้าประชุมนะครับ หรือส่งให้แบบตัวต่อตัวก็ได้ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเข้าประชุมเขาก็จะคลิกที่ลิงก์นั้นนะครับ แล้วก็สามารถเข้าห้องประชุม นะครับ อย่างเช่นนี้นะครับอ่าก็คือสิ่งที่เราวางจากคลิปบอร์ดเมื่อกี้นี้ไปนะครับ พอ ถึงเวลาประชุมนะครับ ก็เขาเขาคนที่ได้รับข้อความเนี่ยก็จะคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าในห้องประชุมที่เราสร้างไว้ได้เลยนะครับ